มาวันนี้มาแก้มือตำนานเกาเหลาสมองหมูที่มาครั้งที่แล้วแล้วมันหมดอะแต่วันนี้ไม่มีพลาดครับเครื่องอย่างแน่นแบบที่ถ้าใครไหวสมองหมูนะเตรียมตัวมานางเลิงส่วนถ้าใครเห็นแล้วขวัญกระเจิงดูท่าจะกินไม่ไหวลองดูคลิปให้กำลังใจครั้งแรกของผมก็พอสั่งเครื่องทุกอย่างมาเต็มโต๊ะเผื่อกินไม่ไหวและถ้วยนี้ก็คือพระเอกของคลิปนี้ครับเกาเหลาสมองหมูอภิมหารวมทุกอย่างของเครื่องในหมูไหนประเดิมคำแรกลองจ้วงสมองหมูดูก่อนเลยแต่ชิ้นเล็กๆก่อนนะก่อนกินผมหลับตาปีแล้วก็เอาช้อนนี้เข้าปากแรกๆก็ออกหลังๆกลายเป็นอุ้ยโคตรอร่อยเลยยิ่งคำไหนตักคู่กับข้าวสวยนะคือยังไม่เคี้ยวนะแค่ลิ้นกลั้วตัวสมองหมูมันแตกโผล่ในปากเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวแล้วระหว่างที่เคี้ยวมันคลุกเคล้ากับข้าวในปากโคตรอร่อยเลยมันเหมือนจะหยุ่ยๆนะแต่มันโคตรอร่อยอ่ะถ้าใครไม่เคยลองอยากให้ลองเปิดใจอ่ะยิ่งมาเจอกับน้ำซุปเชงๆหอมๆนะตุ้ยและเครื่องทุกอย่างเขาก็ทำโคตรอร่อยผมซัดเกลี้ยงแล้วร้านนี้คือร้านเกาเหลาสมองหมูเจ้าเก่านางเลิ้งครับอยู่แถวๆนางเลิ้งกรุงเทพเต็มสิบให้สิบเอ็ดเลยว่ะคุณลองเปิดใจดูคุณโคตร